สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับ เป็นคลิปของดวงรายสัปดาห์ของชาววันศุกร์ แล้วก็ชาว แล้วก็ชาววันเสาร์นะครับ ชาววันศุกร์และชาววันเสาร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงของชาววันศุกร์และชาววันเสาร์ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เดี๋ยว Dr. Thames จะต้องบวชเป็นพระนะครับ ก็จะมีดวงรายสัปดาห์สำหรับนี้ ยังไงก็อนุโมทนาสาธุไปร่วมกันนะครับผม แล้วก็เป็นการบวชให้คุณแม่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกดวงทุกท่านด้วยที่ยอมเปิดทางให้ ให้ได้อนุโมทนากันนะครับ ได้รับบุญไปด้วยกันเนาะ สัปดาห์หน้าอาจจะไม่มีคลิปลงรายสัปดาห์นะเพราะผมกำลังบวชอยู่นะครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันครับผม ชาววันศุกร์ ชาววันศุกร์อุ้ยสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ชาววันศุกร์จะได้เงินอะไรบางอย่างจะหาเงินได้นะครับ ได้ได้เงินเยอะด้วย มีผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งอาจจะตัวคุณเองก็ได้ มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางก็เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญคือให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้านะครับ การเฉลิมฉลองแห่งความแห่งความสำเร็จ และที่สำคัญคือไพ่ The Sun เด็กขี่ม้าขาวมาไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักทุกอย่างจะราบรื่น และที่สำคัญและมีผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อเป็นพ่อม่ายนะครับ อาจที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะครับ ต่อไปเป็นชาววันเสาร์นะครับผม นั่งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันเสาร์นะครับผม อาจจะมีเรื่องหัวร้อนหน่อย อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลกังกัง กังวลใจนะครับ แล้วก็แบบเหมือนต้องฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องทำต่อนะครับผม แล้วให้ระวังการทะเลาะวิวาทหรือการมีปากเสียงนะครับแล้วไพ่ The Devil นะครับ ให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีไพ่นี้ครับ เป็นไพ่ผู้ชายที่วางแผนเก่ง ทำอะไรเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ Act of War นะครับไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ การช่วงชิงแข่งขัน การเริ่มงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการทำอะไรก็ตาม ใครได้ไพ่ใบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่ค่อยพลาดนะครับ ทำอะไรแล้วจะค่อนข้างสำเร็จนะสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับชาววันเสาร์อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจแล้วเรื่องปัญหารักซ้อนนะครับ การทะเลาะวิวาทเนี่ยมันเกิดมันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ระวัง The Devil อบายมุขหวยหุ้น หรืออะไรบางอย่างที่คุณกำลังหนักใจกังวลใจ อาจจะมีทำให้อาจจะทำให้คุณต้องหัวร้อน อาจจะทำให้คุณต้องหัวต้องหัวร้อน แล้วก็มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจนะครับผม แต่สุดท้ายท้ายท้ายสุดนะ ใครจะเริ่มงานใหม่หรือสมัครงานหรือรออะไรบางอย่างนะครับ ยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันเสาร์ด้วยละกันนะครับ